สวัสดีครับ ผมนายอนุรัตน์เอกา ครูสรช กศน.อำเภอทุ่งเสลี่ยม วันนี้จะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษา รหัสวิชาพค11001 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 วันนี้มาดูนะครับว่าครูจะสอนในเรื่องของอะไรนะครับ เรื่องแรกที่ครูจะให้ความรู้นะครับ ก็คือเรื่องที่ 1 เรื่องจำนวนครับ เรื่องจำนวนนะครับ มันจะบอกให้เราบอกถึงปริมาณของสิ่งสิ่งนั้นว่ามีมากหรือน้อยเพียงใดนะครับ จะในที่นี้จะระบุถึงเป็นจำนวนตัวเลขโดดๆนะครับ อาจจะใช้ตัวเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 อย่างเงี้ยครับ เลขที่เป็นเลขเดียวใช้ได้หมดเลยนะครับ นี่คือความหมายของจำนวนนะครับ ต่อไปเราลองมาดูนะครับว่าจำนวนในแต่ละเลขมีอะไรบ้างนะครับ อย่างอันแรกที่เราเห็นเลยก็คือเลข0นะครับ อย่างที่ผู้เรียนได้เห็นนะครับว่าเลข0ในตัวอย่างนะครับ0ก็คือจำนวนที่ไม่มีนะครับ มันจะไม่มีเลขอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราจะมาดูว่าเราจะเขียนแทนด้วยอะไรนะครับ ตัวหนังสือเราจะแทนด้วยเลข0นะครับสอูนแล้วก็ยอยักษ์การันนะครับ เป็น0นะครับ ตัวเลขไทยนะครับ ก็ใส่เลข0เหมือนกัน แล้วก็ฮินดูอาราบิกก็ใส่เลข0ครับ ต่อไปลองมาดูนะครับเห็นไหมครับผู้เรียนเห็นไหมครับว่าตอนนี้เริ่มมีแล้วนะครับ มีส้มเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งลูกนะครับจำนวนเลข1นั่นเองนะครับ ส้มเพิ่มมา1ลูก ชื่อจำนวนชื่อก็ใส่ตัวหนังสือก็จะเขียนด้วย1นะครับ ตัวเลขไทยเขียนด้วย1แล้วก็ฮินดูอาราบิก1ครับ ต่อไปนะครับมาดูซิเลข2นะครับ เราจะเห็นส้มเพิ่มมากี่ผลครับ2ผลใช่ไหมครับ ส้ม2ผลนะครับ เขียนแทนด้วยตัวหนังสือ2นะครับ แล้วก็ตัวเลขไทย2แล้วก็ฮินดูอาราบิก2ต่อไปเรามาดูนะครับว่าเลข3เห็นไหมครับส้มเพิ่มมาอีก1ผลนะครับ จะแทนตัวเลขด้วยเลข3นะครับ เขียนตัวหนังสือด้วยเลข3แล้วก็เลขไทย3ตัวฮินดูอาราบิก3นะครับ ต่อไปนะครับมาดูด้วยเลขอะไรครับ เลข4นะครับ เราจะอ่านและเขียนตัวเลขนะครับ แทนด้วยเลข4ส้มลองนับนะครับ1 2 3 4ครับ แทนด้วยตัวหนังสือนะครับ4แล้วก็ตัวเลขไทย4ตัวฮินดูอาราบิก4นะครับ เห็นไหมครับว่าเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไปมาดูเลข5เห็นไหมครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งผลแล้วนะครับ ผู้เรียนลองนับสิครับว่ามีเท่าไหร่1 2 3 4 5ตัวหนังสือเราจะเขียนแทนด้วย5ครับ5แล้วก็ ตัวเลขไทยเขียนด้วย 5 เหมือนกัน ตัวเลขฮินดูอาราบิก 5 ผู้เรียนอย่าสับสนนะครับว่าตัวเลข 5 นะครับของไทยกับอาราบิกจะเขียนต่างกันเนาะว่าตัวหนังสือเป็นยังไง แล้วก็ตัวเลขไทยยังไงอาราบิกยังไงนะครับเราลองดูนะครับ ลองศึกษาดูอีกนิดนึงนะครับ ว่าตัวเลขเขียนยังไงนะครับ แต่ว่าในทางคณิตศาสตร์ส่วนมากก็จะใช้ในของฮินดูอาราบิกมากกว่า ที่จะเป็นเลขของเลขไทยหรือว่าเลขตัวหนังสือนะครับ ต่อไปเรามาดูเลขอันที่ 6 นะครับ จำนวนส้มเป็นไงครับ 6 ผลนะครับ ลองนับดูสิครับ นับดู 1 2 3 4 5 6 เห็นไหมครับ ตัวเลขจำนวนเพิ่มขึ้นมา 6 เป็น 6 ผลนะครับ ตัวหนังสือเขียนแทนด้วย 6 ตัวเลขไทย 6 แล้วก็ฮินดูอาราบิกเขียนด้วยเลข 6 ดังภาพตัวอย่างที่ได้เห็นเนาะ ต่อไปนะครับ เลขอะไรครับ ถูกแล้วครับ เลข 7 นะครับ เราจะแทนด้วยยังไงครับ ตัวหนังสือเลข 7 ครับเลขไทย 7 เหมือนกัน แล้วก็ฮินดูอาราบิก 7 จะเขียนตามตัวนี้เลยนะครับว่าผู้เรียนลองดูนะครับ สังเกตดูว่าเราจะเขียนตัวเลขและตัวหนังสืออะไรต่างไปจากเดิมนะครับ ก็คือเพิ่มไปเรื่อยทีละหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็นไงครับ ต่อไปเลขอะไรเอ่ย เลข 8 ครับ เห็นไหมครับ มีส้มอยู่จำนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ จะเห็นได้ไหมครับว่าส้มนะครับมีด้วยกัน 8 ผลนะครับ ตัวหนังสือนะครับจะเริ่มจาก 8 แล้วก็ตัวเลขไทย 8 แล้วก็ฮินดูอาราบิก 8 นะครับ ต่อไปนะครับจำนวนสุดท้ายแล้ว ลองทายสิครับเท่าไหร่ 9 นั่นเองนะครับ 9 ลองนับดูนะครับ ว่าผู้เรียนลองนับดูว่า1ถึง9นับยังไงนะครับเริ่มนับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 นะครับ ตัวหนังสือนะครับ เขียนแทนด้วยเลขคำว่า 9 นะครับ แล้วก็ไทย 9 ตัวเลขฮินดูอาราบิก 9 นะครับ เป็นไงบ้างครับใครมีอะไรสงสัยลองยกมือถามหน่อยสิครับไม่น่ามีอะไรสงสัยใช่ไหมครับ เพราะว่าเลข 9เนี่ยเป็นเลขที่น่าจะพอคุ้นเคยกันแล้วนะครับ1ถึง9นะครับ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องแค่มีเรื่องนี้เรื่องจำนวนเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณนักเรียนนะครับ ที่ตั้งใจฟังเป็นอย่างมาก แล้วก็เรามาดูกันว่าคราวหน้านะครับ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกัน วันนี้นะครับครูนุกับกศน.อำเภอทุ่งเสลี่ยมขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย